แล้วคิดคะ
ครับ
ละครเวทีก่อนสิ
เพิ่งปล่อยเพลงใหม่เป็นไงเอ่ยนอนไม่พอ
เอา
ครับผมเพลงนอนไม่พอครับแล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นที่ Skullcandy วันนี้เป็นที่แรกเลยด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาเองด้วยครับแล้วก็เขียนไว้นานมากๆแล้วยังไงฝากฟังด้วยนะครับผมครับผม
มันเป็นประสบการณ์เราเหรอคิดแบบนอนไม่พออย่างไรก็นอนไม่พออย่างเงี้ยเหรอ
นอนพอ เป็นช่วงที่งานรุ่งเหรอช่วงนั้น
อ๋อไม่ใช่ครับตอนผมเขียนเพลงนี้เนี่ยผมพยายามจะหา มุมความรักรอบนี้เป็นความรักเลยพี่หนุ่มคือพยายามอยากจะหาความรักที่เราแบบรู้สึกว่าเราทุ่มเทสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าเราทุ่มเทกับความรักเนี่ยมันไม่ค่อยมีให้ผมเห็นเท่าไหร่ผมมีแค่ตอนที่ผมเรียนมัธยมแค่นั้นเองอ่ะ
ได้คะแนนละ
อ่า
ก็เลยพยายามก็ไปนึกขึ้นได้ว่ามีช่วงนึงอ่ะเราพยายามอยากจะดูดีมากๆเพื่อผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็แบบชวนเขาคุยทั้งคืนอ่ะตื่นมาก็นอนไม่
อ่า
ก็นอนไม่พอ
พอ ใช่ก็เลยเป็นอันนี้
ก็เลยที่มาเป็นเพลงนี้
ใช้ระยะเวลาในการแต่งนานไหม
จริงๆเพลงนี้เขียนไว้ตั้งแต่ประมาณอายุประมาณ 23 24 ครับใช่แล้วก็ทุกๆคนน่ะได้ฟังกันหมดแล้วทั้งค่ายเลยดีกว่าใช่ครับซึ่งมันมีหลายเวอร์ชั่นมากประมาณ3เวอร์ชั่นได้อะไรเงี้ยครับก็ออกมาเป็นเวอร์ชั่นนี้ที่ทุกคนได้ฟังกันได้พี่แกงส้มมาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับ
อ่า เวอร์ชันนี้ยากไหมกับการทำดนตรีใส่เข้าไปในเนื้อเพลงที่เราแต่งไว้ตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากครับเพราะว่า เนื้อเพลงเดิมที่ถูกแต่งเอาไว้ครับพอมาเป็นวันนี้บางอันก็ใช้ได้บ้างบางอันก็ใช้ไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยครับบางอันพี่แกงส้มก็อยากให้ปรับด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยมีบางอันที่เขียนใหม่นะปัจจุบันด้วยครับ
เพลงนี้มันเป็นแนวไหนยังไงดนตรีที่ใส่เข้ามาในเพลง
เอาจริงๆว่าตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าเพลงผมคือแนวอะไรใช่ครับเพราะว่าเราก็มีวิธีการทำเพลงแบบมือสมัครเล่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่แกงส้มเคาะมาให้แล้วว่าเพลงนอนไม่พอน่าจะเป็น ฮิปฮอป R&B ครับ ใช่ครับ
เราคาดหวังกับซิงเกิลนี้ไว้ยังไงบ้าง
ไม่คาดหวังเลยผมคาดหวังว่า ไหนบอกไม่คาดหวังไง
คาดหวังสิ
ผมคาดหวังเพียงแค่ว่าผมอยากปล่อยมัน
เออ
เพราะว่าจริงๆผมพูดตรงว่าตอนแรกผมหมดหวังกับเพลงนี้ไปแล้วอาจจะไม่ได้เหมาะที่จะเอามาใช้อะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็คือมันได้ออกมาแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็แฟนๆบางคนน่ะเขาได้แอบฟังมานิดนิดนึงแล้วครับก็ดีใจที่วันนี้เขาได้ฟังแล้วอะไรเงี้ยครับขอแค่ดูทุกคนได้ฟังก็พอแล้วครับ
แสดงว่าเพลงนี้เราเอามาขายให้กับผู้ใหญ่นานแล้วใช่ไหมว่าแบบอยากทำเพลงนี้เหลือเกิน
ใช่ครับ
แต่มันเพิ่งจะสำเร็จในวันนี้
ก็ณตอนนั้นเพลงก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าวันนี้ด้วยแล้วก็ณวันนั้นเนี่ยครับแนวเพลงแบบนี้มันยังไม่ฮิตมากใช่ครับณวันนี้มันฮิตมากๆครับผมก็เลยมีโอกาสได้หยิบออกมาใช้ครับ
จริงๆมีเพลงที่แบบเก็บไว้อีกเยอะไหมคริส
จริงๆก็มีครับใช่ครับก็เดี๋ยวติดตามกันได้ตลอดทั้งปีเลยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำไว้ตลอดเลยตั้งแต่แบบเริ่มโซตัสแรกๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งที่เราอยากลองครับแต่ก็เดี๋ยวจะพยายาม
เออ
ทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงไหนจะใช้ได้บ้างครับ
ที่อย่างท่อนฮิปฮอปเนี่ยร้องยาก เป็นครั้งแรกด้วยหรือเปล่าที่ร้อง
คำว่าฮิปฮอปสำหรับคิดคือคิดยังไปไม่ถึงนะ
เออ
คือคิดแค่แรปเป็นที่เข้าใจ beat
อ่า
เข้าใจจังหวะเพราะว่าเราตีกลองมาอะไรเงี้ยครับก็เลยแค่รู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ได้เป็นฮิปฮอปขนาดนั้นครับแต่ว่าเราชอบการแรปครับ
อ่ะ ละครเวท
ครับผม
ีเป็นไงบ้างครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
เออ
ก็เดี๋ยววันที่1เนี่ยครับต้นเดือนหน้าครับจะเข้าโรงละครเก็บตัวแล้วครับใช่ก็เชื่อว่าคงต้องเรียนใหม่ทุกอย่างเลยครับ
ตื่นเต้นไหมคะประกบโอ้ยหลายๆคนเลยที่แบบ
ใช่ครับ โหย จริงๆก็ผมรู้สึกดีใจมากนะผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยอะที่แบบมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นพี่กันพี่ตั้มพี่โดแม่นุ้ยอะไรเงี้ยครับทุกคนเขาก็สายละครเวทีกันหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ดีเลยถือว่าผมมีโอกาสได้ฝึก ฝีมือทางด้านนี้ด้วยครับ
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะคิดละครเวทีนอกจากร้องแล้วมันต้องแสดงด้วยมันต้องยิ่งใหญ่ระดับรัชดาลัย
อันดับแรกเลยคือผู้ใหญ่สั่งอะไรมาเราต้องทำโดยไม่มีคำถามแหละครับใช่ครับถ้าเขาอยากจะให้เราไปเรียนปูพื้นฐานใหม่กระทั่งการแสดงไปเริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่เลยในเรื่องของการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าก็ต้องทำครับ
อ่ะเรากดดันไหมแบบว่าประกบกับนักแสดงแบบเนี้ย
โอ้กดดันนั่นอ่ะกดดันแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ดีครับใช่ครับก็ไม่เคยอะครับแล้วพี่ๆทุกคนก็ระดับแบบเจนวงการเจนละครเวทีอยู่แล้วใช่ครับโอ้ยโทษทีครับ
แต่เหมือนบัตรหมดแล้ว
บัตร
เหรอครับ
เหมือนพอโปสเตอร์วางออกมาเห็นรูปที่แฟนคลับฮือฮาแล้วแบบบัตรขาย
เหมือนบัตรหมด
โอ้
ดีมากวัน
แล้ว
บัตรขายหมดแล้วด้วยโอ้โห
รอบรอบ
ผมจะพยายามทำอย่างเต็มที่เลยครับทุกๆคนครับขอขอบคุณมากสำหรับกำลังใจด้วยครับ
มันจะยิ่งแบบว่าโอ้โห อยู่บนความคาดหวังของแฟนๆแบบเพราะว่ามันก็ครั้งแรกของเราด้วย
เออ
ผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนๆของคริสนะเขาเข้าใจอยู่แล้วว่ามันเป็นครั้งแรกแล้วเราจะทำอย่างเต็มที่แต่ละครเวทีไม่ได้มีมานานแล้วด้วยครับเราจะมีแฟนๆละครเวทีอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องพยายามทำให้พวกเขายอมรับให้ได้ด้วยครับ
เรื่องนี้เป็นแนวไหนอะพี่
แนวนี้เป็นแนวตลกเลยครับ
อ่าถ้าเราเลย
ใช่เหมือนมีพีไปแล้วด้วยเป็นคอนเสิร์ตเปิดม่านเปิดหน้าม่านใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับ feel ประมาณอย่างนั้นเลยครับใช่ครับ
เออ
ก่อนหน้านี้เห็นเหมือนว่าได้รับช่อดอกไม้จากพี่เบิร์ด
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ่าใช่
มันเป็นเล่าถึงเหตุการณ์นั้นให้หน่อย
ก็มีโอกาสไปเจอพี่เบิร์ดครั้งแรกครับผมก็ไปซ้อมดนตรีที่บ้านอาจารย์หนึ่งเตรียมตัวถ่ายทำเทปพิเศษของ Golden Song ครับ
อ่าก็ได้สอง
เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะได้ไปเจอพี่เบิร์ดเราก็จินตนาการไปเยอะมากว่าเขาจะอย่างนั้นเขาจะอย่างโน้นเขาจะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เชื่อไหมว่ามันตรงตามที่ผมคิดไว้เกือบทั้งหมดแล้วมันมากเกินไปกว่านั้นอีกคือผมไม่ได้ยินมาเยอะอยู่แล้วว่าพี่เบิร์ดเขา friendly มากเขาคุยง่ายเขาเข้าถึงง่ายเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ที่น่ารัก
อืม
เราจะได้ยินกันแบบนี้มาโดยตลอดนะครับแต่พอไปเจอแล้วจริงๆเขายิ่งกว่านั้นจริงๆนะคือผมรู้สึกว่าผมไปเจอเขาอ่ะผมต้องเตรียมตัวไปคือเราต้องซื้อดอกไม้ไปให้เขาไหมต้องเตรียมคำขอบคุณที่มีโอกาสได้ร่วมงานไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่เบิร์ดเตรียมเองหมดเลยใช่ครับเตรียมดอกไม้มาให้คริสครับแล้วก็ เมื่อประมาณ2 week ที่ผ่านมาครับพี่นกน้อยเรียกคริสขึ้นไปข้างบนใช่ที่ตึกแกรมมี่นะครับเขาเอานาฬิกามาให้ด้วยครับเป็นนาฬิกาจากพี่เบิร์ดเลยครับผมเพราะว่าพี่เกลือกับหลายๆคนได้แล้วคริสยังไม่ได้
อ่า อ๋อ
ใช่ครับผมใช่ก็เลยเอานาฬิกามาให้คริสด้วยครับโห
การร้องเพลงของพี่เบิร์ดเป็นไงบ้าง
โอ้โห คือผม หลังจากเทปนั้น on air ไป ผมก็ไปเจอรุ่นพี่ในวงการบันเทิงหลายคน ไม่ว่าจะเป็นพี่วิกเกสโนวาหรือนักแสดงในค่ายทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผมโชคดีมาก ที่มีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดและผมก็รู้สึกแบบนั้นจริง ๆ ครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าการได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดมันไม่ได้หาได้ง่าย ๆ แล้วครับแล้วยิ่งได้เจอ ความแบบปรารถนาดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเรายิ่งรู้สึกแบบเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราด้วยครับ
มันเป็นแบบเป็นเกียรติครั้งหนึ่งในชีวิตเลยไหมคริสที่แบบว่า
คือเวลาเราทำงานอะไรแล้วเรากลับโทรไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกกับตัวเองแล้วว่ามันจะเป็นทั้งเกียรติกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วย ซึ่งพี่เบิร์ดเป็นเรื่องใหญ่ในนั้นที่เรารีบโทรเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังเลย
แล้วคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
โอ้โหทำไมไม่ให้พ่อไปดู
ได้
ทำไมไม่พาพ่อแม่ไปด้วย
ทำไมวันซ้อมอ่ะทำไมต้องขับรถเองให้พ่อขับให้ก็ได้ ก็จะมี feel นี้ด้วยครับใช่ครับ
แต่ช่วงนี้คิดงานเยอะงานรุ่งพอสมควรนะหลายคนมองว่าเป็นลูกรักช่องอ่ะช่องดันมากทุกงานจะต้องมีคริสหมดเออ
ลูกหลักพี่บอย
อ๋อเหรอครับ
เออ
ผมเชื่อว่าพี่บอยรักทุกคนครับพี่บอยรักทุกคนจริงๆใช่ครับแต่ก็ทุกๆคนชอบเวลาที่เราตั้งใจทำงานอะไรแบบนี้ครับเราก็จะพยายามตั้งใจต่อไปครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคอนเสิร์ต LL ด้วย
เออใช่
อ่าใช่
ใช่ครับผมได้ข่าวว่าบัตรโซเอาแล้วด้วยนะครับก็ขอบคุณแฟนๆมากเดี๋ยวเจอกันเลยครับแล้วก็เชื่อว่า moment ต่างๆของทุกๆคู่ ทุกคนจะได้รอเจออย่างแน่นอนครับ
คิดรู้สึกยังไงบ้างกับบางคนที่เขาบอกว่าโอ้คริสเป็นลูกรักเงี้ย
เรื่องมันเออ มอเออ รักเออ
คำว่าลูกรักของคริสอะ
เออ
เรารู้สึกไงบ้าง
ลูกรักเหรอครับ
เออ
เออ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอให้มันเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่ได้คิดแบบนั้นครับ
เออ
คือผมวันหนึ่งเราเป็นผู้ประกอบการเองด้วยครับเราเปิดร้านอาหารเราเปิดธุรกิจอะไรเงี้ยครับเราจะชอบมากๆเวลาพนักงานของเราตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าผมจะเอามุมนั้นมาใช้เพราะเราเองก็เป็นพนักงานของเขาเหมือนกันใช่ครับก็เลยคิดว่าแค่เราขนมาเราตั้งใจต่อไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะครับ
ไม่รู้สึกลำบากใจเลยคิดแบบเวลามองคุณมองเป็นลูกรักของบอยอะไรอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่า ไม่ว่าเราจะได้ ตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้อะครับแต่สุดท้ายทุกๆครั้งที่ผมมาทำงานอะ ผมให้ใจเกินร้อยทุกครั้งเลยอะครับผมพยายามทำให้เต็มที่ให้เกินความคาดหวังเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายภาคหน้าบ้างผมทำเต็มที่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อว่าเขาอาจจะพอใจในตรงนั้นหรือเปล่าครับผม
โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ